สวัสดีครับ บ่าวอุดรคนผือครับผม เลิกงานมาแล้วก็มาเล่นโมชาบครับ โมชาบหมู่บ้านของประเทศอิสราเอลครับผม มาชมบรรยากาศครับ มาชมบรรยากาศในหมู่บ้านของประเทศอิสราเอลครับผม นะครับ พี่น้องมึงแล้วครับผม บรรยากาศภูเขาครับ บรรยากาศภูเขาของประเทศอิสราเอลครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับพี่น้อง ครับ สวยดีป่ะครับผม วิวครับ วิวสวยครับอย่างเลยครับพี่น้อง เหลียวลงไปข้างล่างก็คำมะเขือครับผม คำมะเขือนะครับ พากันมาเที่ยวชมบรรยากาศครับผม ชมบรรยากาศในหมู่บ้านของประเทศอิสราเอลครับผม โมชาบครับ ที่เหลียวเห็นกับหมู่บ้านครับผม เป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกครับผม มีประมาณ 40 หลังคาเหรอครับ 40 หลังคาเรือนเหรอครับผม หมู่บ้านน้อยๆครับ บรรยากาศสวย สวยเลยครับผม ต้นไม้บ่ค่อยมีครับ มีแต่ทะเลทรายครับผม เหลียวไปทางใดต้นไม้ก็บ่ค่อยมีครับ มีแต่ภูเขาหัวโล้นครับผม ต้นไม้บ่ค่อยมี เด้อพี่น้อง เบิ่งบ่าวจังหวัดสุรินทร์ครับ ขึ้นไปชมบรรยากาศครับผม กับบ่าวเหนือครับ พากันขึ้นชมวิวเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินครับผม ไปหากันเหลียวเห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ พากันขึ้นชมวิวครับผม จุดชมวิวของประเทศอิสราเอลครับ ในโมซาบครับผม